2.3นาทีนะครับถ้าเราพูดถึงวัยรุ่นที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากในประเทศไทยเราก็คงน,นึกชื่อหลายคนด้วยกันแต่ชื่อหนึ่งซึ่งต้องขอบอกว่าช่วงปี2ปีที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนจับตามองเป็นอย่างมากไม่ใช่เพราะว่าเขาเป็นทายาทของกลุ่มเซนทรัลอย่างเดียวแต่ว่าเขาคนนี้เนี่ยได้มีโอกาสสร้างผลงานมากมายและล่าสุดเนี่ยต้องขอบอกว่าเขาเปิดธุรกิจใหม่ของเขาเองจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวเราต้องได้ดูกันนะครับเดี๋ยวเราจะได้รู้กันแน่นอนแต่ที่แ,แน่ๆเช้านี้จะเป็นครั้งแรกที่เขาจะได้มีโอกาสร้องสด,สด ในรายการสดทางทีวีด้วยนะฮะดูดีกว่าว่าเขาจะรอดหรือไม่นะครับฮีตพัชระกับพรุ่งนี้รวยนะจะเนืก็ย่ายอมแพ้เพรมันคงมีสักวันโอกาสจะเกิดก็ยังมีหวังเพราะมันยังไม่จบแค่วันนี้ไม่เจอการแันทันในจอ มีสักวาโว้า้หากใจยังมีฝันเพราะมันยังมีเจอและวันนั้นมันต้องเจอคงชนะสุกวันโบว์พ,พี่พัชพระพ,รพิราชิวาสวีครับอ่าแล้วฮะเช้านี้รอดนะครับรอดครับร รอดจริงๆนะฮะจะคราวที่แล้วที่เราได้มีโอกาสเจอกันเนี่ยในรายการวูดี่เกิดมาคุยเนี่ยผมได้มีโอกาสทักน้องพีทไว้อย่างหนึ่ง <S <S คุณจาได้ไหมว่าคืออะไรเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันดีกว่านะดูภาพดีกว่าว่า,วาเมอะไรอยู่เรื่องหนึ่งซึ่ง <S <S ทีมของเราเองเนี่ยได้เก่งกันเอาไว้ทุกปีเวลาเราทําเกิดมาคุยถพาผมก็มันจะบอกว่าหลังจากตุลาคมนี้เป็นต้นไปนะครับคุณผู้ชมไม่รู้อาจจะเป็นเพราะงานหนังหรือว่างานเพลงหรืออะไรก็ไม่รู้ แต่เด็กผู้ชายคนนี้จะเป็นเด็กผู้ชายที่จะดังระดับประเทศไม่ใช่เพระหน้าตาหรือว่านามสกุลอย่างเดียวนะครับตอนนี้ก็ลุกก็เปลี่ยนไปแล้วด้วยแลวผมรู้สึกว่าดังขึ้นด้วยตุลาคมนี้คุณรู้สึกมาก่ามันดังขึ้นก็หนังก็จะเข้าแล้วอะพระเอกหนังนะ,ะมันก็ต้องดังสินะครับหนังเรื่องใหม่ของเขาจะเกี่ยวกับอะไรเดี๋ยวเราจะได้พูดถึงเรื่องนั้นแน่นอนแต่ตอนนี้มาพูดถึงข่าวเลยดีกว่า ล่าสุดเราเห็นภาพหลุดกับสาวคนหนึ่งเนี่ยต้องถามน้องพีทว่าสาวคนนี้เธอเป็นใครครับน้องพีทครับครับก็ชื่อเบสครับครับแค่นั้นแหละครับอ๋อลูจักยังไงอะครับมาจากไหนล่ะับเบสวงออลิฟอ่ะครับใช่ครับเพลงอะไรนะครับเพลงยังโสดครับร้องยังไงนะโสดโสดอยู่ทีนี่อะไรนั่นเลยโสดนะโสดโสดอยู่ที่นี่นะชอบเพลงนี้ไหมไม่ผมก็ก็โอเคนะครับรักเพลงนี้ไหมรักเพลงนี้ไหม ก็เพลงก็พอดีรักเบสไหมนี่คือผมไม่ก่ะคือเรียกว่ายังเป็นเพื่อนสนิทครับผมเ,เพื่อนสนิทใช่ตอนนี้เป็นเพียงแค่เพื่อนสนิทนะครับนอกจากเบสแล้วต้องเขาบอกว่ายังมีข่าวอีกด้วยเพราะว่ามีคนหนึ่งเขาบอกว่าชอบคุณมากพอสมควรเขาบอกว่ามีอีกคนหนึ่งมาชอบด้วยเนี่ยก็คือคุณครีรู้สึกยังไงบ้างกับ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 คำพูดของเขาที่มีการชีตบอกว่าอยากหน้าเหมือนน้องเบสใช่ไหมฮะก็ ขอบคุณพี่แล้วกันครับที่เรียกว่าติดตามหรือว่าให้การสนับสนุนครับก็ต้องขอบคุณมากๆจริงๆนะครับถ้าต้องเลือกมีเพื่อนสนิทเนี่ยอายุเท่ากันมากกว่าน้อยกว่าเรื่องแบบไหนก็ต้องเท่ากันเนี่ยชัดเจนครับเอาเละฮะมาพูดถึงธุรกิจใหม่ล่าสุดดีกว่าของเขาคนนี้นะฮะอะไรเอ่ยก็ตอนนี้กําลังอยู่ระหว่างการเริ่มทำพวกเสื้อผ้าครับใช่ประเภทไหนครับพี่คืออยากทําออกมาเป็นแนววินเทจครับผมใช่แล้วจะวางขายที่ไหน อ๋ออยากจะเริ่มอยากจะเริ่มในเน็ตก่อนคืออยากจะเริ่มด้วยตัวเองคือไม่อยากทําให้มันยิ่งใหญ่มากคือแบบอยากเริ่มจากที่แบบเราสามารถทําได้เองแล้วอยากจัดการด้วยตัวเองหมดเลยทาไมเราไม่คิดไกลไปก่านั้นอีกสเต็ปหนึ่งล่ะอีกขั้นหนึ่งเลยเปิดเซ็นทรัลของเราเองเลยดีไหมสยามอะไรอย่างงี้ดีไหมสัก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 ตึกหนึ่งอะดีไหมอันนั้นคงต้องรอไปกรอนคือผมอยากเริ่มด้วยแบบด้วยตัวเองคือผมเห็นอย่างคุณทวดผมเนี่ยเขาก็เริ่มมาด้วยตัวเองก็อยากลองเริ่มด้วยตัวเองแล้วคือผมว่าถ้าเราเริ่มทําอะไรจากที่่แแบบบเรราาาาาไไดด้้้ลลงงมมอททํํววัันนจจิกกภคคูใ ตอนนี้ต้องขอบอกว่าหนังเรื่องหนึ่งที่เขาเนี่ยเพิ่งได้มีโอกาสร่วมเล่นแล้วก็กำลังจะเข้าฉายแล้วนะครับเป็นเรื่องซึ่งเขาบอกว่าหนักมากมันยากมากเลยกับบทใหม่ล่าสุดนี่คือมันมันเป็นหนังที่เรียกว่าคอนแนวกับเรื่องที่แล้วเลยคือเหมือนก็เท่ากับว่าต้องถูกรื้อใหม่หมดเลยแล้วก็เริ่มเริ่มใหม่หมดนี้ครับแลวก็คือหนังเรื่องออท็อปสี่เครดไวรุ่นพันลา้านครับหลายหลายคนได้มีโอกาสสัมผัสหรือว่าทานเท่าแก่น้อยแล้วใช่ไหมฮะเขาเอามาสร้างเป็นเรื่องเลยชีวิตของท็อปเจ้าของเท่าแก่น้อยนั่นเอง คือจำได้ตอนที่ผมไปสัมภาษณ์คุณท็อปเนี่ยนะที่เกาหลีเมื่อ2ปีที่แล้วเนี่ยเรื่องราวของคุณท็อปเจ้าของนักแก่น้อยน,ยน่าสนใจมากต้องถามพี่ว่าพี่ได้เรียนรู้อะไรเยอะไมหมเกี่ยวกับชีวิตของเขาและการทํางานคือได้เรียนรู้เยอะมากคือเพราะว่านอกจากเราจะเล่นเป็นเขาแล้วต้องเจอเขาจริงๆคือก็ได้คุยกันทำให้แบบได้ก็ต้องศึกษาเขาก็คือจะรู้ว่าแบบเขาเป็นคนที่มุ่งมั่นมากและคือ จุดเด่นอย่างหนึ่งที่ชอบเขามากคือเขาเป็นคนที่ไม่กลัวที่จะกล้าทำอะไรคือแบบการตัดสินใจหลายๆอย่างของเาที่ลงมือทำพวกธุรกิจนียคือแบบเขามีความไม่กลัวเขาลุยกับมันเลยครับใช่และวนั่นคือเหตุผลนี่ไงไ้่ให้เขาประสบความสำเร็จซึ่งเวลาเห็นลรวก็รู้สึกว่าแบบขออาทิย์นะเออเขาน่าชื่นชมคือแบบเด็กแค่นี้แต่แบบกลับคิดอะไรที่แบบยิ่งใหญ่มากได้คุณจะต้องมีการทอดด้วยหรือเปล่าสาหร่ายใช่ต้องไปเรียนเหมือนกันครับพองนะมือ มีครับมีเป็นแผลตอนนั้นโดนพวกแบบแผลน้ำมันกระเด็นเลยแล้วคุณรู้สูตรเขาหรือยังอ่ะเนี่ยครับเต็มตัวขายแล้วครับเปิดแกงกระตอมเลยเนี่ยกำลังจะเปิดนของเขาชื่อเท่าแก่น้อยคุณชื่อว่าอะไรดีเท่าแก่นี้ครับตากัดดีกว่าอย่างุนี้ผมผมคิดว่ามันไม่ใช่แค่อย่างไวรุ่นทั่วไปแต่ว่าชีวิตของท็อปนี่น่าสนใจจริงๆนะต้องลองไปดูเพราะว่าจากคนคนหนึ่งซึ่งเรียกได้ว่าชีวิตเขาเสพเพลงมากติดวิดีโอเกมคุณผู้ชมใช่ติดวิดีโอเกมแน่นอนเลย แล้วก็หลังจากนัก้นเขามีการขายเก่าล้าถ้าจะไม่ผิดขายเก่าล้าแล้วก็เจ๊งคือเจ๊งมาเยอะมากแล้วล่าสุดก็ค้นพบเรื่องของสาลายแล้วเขาพิสูจน์ได้เห็นนะครับคุณไม่จําเป็นที่จะชอบธุรกิจนั้นอย่างแท้จริงแต่เพียงแต่ว่าคุณต้องศึกษาม,มันและเข้าใจมันอย่างมากแล้วคุณจะประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับก็อขอบคุณมากนะครับพี่ที่ว่ามาร่วมรายการกับเรานะครขอให้โชคดีขอบคุณครับและติดตามผลงานของพี่ัปต่อไปหลังจากนั้นเรื่องนี้จะเป็นอะไรเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตก,กันในอนาคตแน่นอนนะครับ we